อ่ะมาโดดแล้วทุกคนหนูมึงโดดสักทีเถอะนะทุกคนมา เอาตัวแพงมาให้ตูเถอะตัวแพงเอ้ยสวยสวยรางวัลก้อนโตมาแล้วนะเพื่อน โอ้โหเท่าไหร่หมื่นห้าอ่ะได้อยู่นะไม่น่าเกลียดหมื่นห้ามาหมื่นห้าหมื่นห้า
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะเราก็เปิดมาที่ Fortune Mouse นะคะในค่าย pg นะคะเพื่อนๆนะก็ห่างหายกันไปนานเลยนะคะนะกับเกมนี้นะคะทุกคน นะเกมไม่ได้หายไปไหนนะเราไม่เข้ามาเล่นเองนะคะทุกคนนะวันนี้ก็ขอกันหน่อยขอเข้ามาเล่นกันหน่อยนะทุกคนนะ อ่ามาทุน สองหมื่นห้าพัน นะคะวันนี้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราเลยนะคะเพื่อน ทุน สองหมื่นห้าพัน นะคะทุกคนไม่ต้องตกใจทำไมวันนี้เอาทุนมาเยอะแปลกๆนะทุกคน เดี๋ยวขอดูหน่อยนะวันนี้หลังจากที่ห่างหายกับเกมนี้ไปนานนะคะเขาจะให้เราบ้างหรือเปล่านะคะถ้าไม่ให้นี่ก็เราจะเล่นแค่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายทุกคนแล้วก็จะไม่เข้ามาเล่นมันอีกนะ ว่าจะมารีวิวเกมใหม่ใน pg นะก็ไม่ได้มารีวิวสักทีนะเพื่อนๆนะ ยังไม่ได้ไปลองเล่นเลย เดี๋ยววันหลังแล้วกันเนาะนะคะทุกคนถ้าเพื่อนๆแบบอยากมาลองเล่นนะคะก็ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนะคลิกเข้าไปสมัคร user กันได้เลยนะคะเพื่อนๆ อ่ะหนู หนูจะโดดให้เราหรือเปล่าวันนี้นะคะเพื่อนๆหนูจะโดดให้เราหรือเปล่า ยังเงียบอยู่นะทุกคน อืม ตอนนี้ก็อยู่ที่ bet ห้าสิบมา bet สองห้า auto ไปที เธอ เอ้ย ไม่ใช่ auto turbo ไปทีนึง อือปรับ bet สองร้อยห้าสิบก็เข้ามาเลยเพื่อนๆห้าพันบาท โอ้แป๊บเดียว อือถ้าเอา bet ห้าร้อยนี่จะขนาดไหนนะทุกคน มาอีกแล้วเพื่อนตัวแพงด้วยนะคะ โอ้โหหนึ่งหมื่นบาทนะคะทุกคนได้มาหนึ่งหมื่นแล้วนะคะตอนนี้ แป๊บเดียวนะคะ เอ่อตะลึง กลัวเราไม่มาเล่นแกอีกละสิไอ้เจ้าหนู อึ๊บ อือฮึอาโดดโดดอ้าวไอสัตว์ไม่โดด อุ้ยทุกคนคือตอนนี้ก็กำไรหมื่นละหมื่นนิดนิด สามพันอามาสามพันก็สามพันเบ็ดห้าร้อยแล้วนะมึง โดดสักทีเถอะนะ สวยรางวัลก้อนโตมาอีกแล้ว มาหนึ่งหมื่นบาทสวยๆหนึ่งหมื่นบาทสวยๆเพื่อน เอาโดดโดดอาครับทุกคนหนูโดดแล้วนะเบ็ดห้าร้อยมึงมาโดนตัวแพงให้กูหน่อยเถอะนะ โอ้โหอะไร ถั่วเหรอไอ้ยัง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  พันห้า ตัวแพงๆทำไมไม่มาวะ ไปต่อไปต่อทุกคน อย่าเพิ่งท้อ เออ เอ้ยมาห้าร้อย จืบเอ้ย อึบ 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 ลดเวทหน่อยเหอะลดเวทก่อนกำไรไปหมดละตอนนี้นะคะ เออมา ยอมใจกันหน่อยนะคะทุกคน หนึ่งหมื่นโอเคมาหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นเพื่อนๆ ไปห้าร้อยมา กำไรมาหมื่นหนึ่งแล้วปรับเบ็ดห้าร้อยไปเลยนะคะทุกคน โอ้โหเงียบกริบเลยจ้าตอนนี้นะคะทุกคน อ่า มันแกล้งเราเปล่าวะ มาขอปิดเทอร์โบลงหน่อย เอ้ย เราต้องใจเย็นๆนะทุกคน เราต้องเล่นแบบใจเย็นๆนะ เราอย่าหัวร้อนนะเพื่อนๆโดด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  เอา ไอสัตว์เอ้ยไม่โดดนะทุกคน ทำไมไม่โดดวะ เออเอามา โอ้ได้อยู่ ได้อยู่นะหมื่นแปดอ่ะมาหมื่นแปดมา มึงทีนี้แหละ ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ เทอร์โบไปดิ บวกมาสามพัน ตึ๊บ ตึ๊บเลย อ่ะ มา โดดแล้วทุกคน หนู มึงโดดสักทีเถอะนะทุกคน มา เอาตัวแพงมาให้ตูเถอะ ตัวแพง เอ้ย สวยสวยรางวัลก้อนโตมาแล้วนะเพื่อน โอ้โห เท่าไหร่ หมื่นห้าอ่ะ ได้อยู่นะ ไม่น่าเกลียด หมื่นห้า มาหมื่นห้า หมื่นห้า กำไรหมื่นห้าแล้วตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็มีอยู่ สี่หมื่นหก นะคะ สี่หมื่นหกร้อยเจ็ดสิบ บาทนะทุกคน อ่ะ กำไร เอ่อ หมื่นห้านะ อะไรประมาณหมื่นห้า ก็โอเคอยู่นะ กำไรแบบหมื่นขึ้นก็ไม่น่าเกลียดนะคะทุกคนนะ หรือจะเลิกเล่นดีไหมอ่ะ มาเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ขอเล่นอีกสักนิดนึง สวย มา บวกมาหมื่นพอ พอเลยนะคะ สี่หมื่นแปด เบาๆวันนี้พอละนะคะทุกคน ถ้าอยากเล่นนะ ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเลิกเล่นแล้วกันนะคะ อารมณ์ดีละ เกือบหัวร้อนแล้วนะตะกี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วย สำหรับวันนี้นะ เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย